กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ แช่น้ำเกลือผงชูรสตัวปลาจะใสสวยเวลาปลาแห้งจะไม่เหนียวเขา ไม่ไม่ไม่คุณยายไม่แช่น้ำเกลือ เราก็ล้างน้ำเกลือนะคะ การหมักปลานะคะการหมักปลาน่ะ เราไม่ต้องจำเป็นว่าต้องใส่เกลือนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือ อยากให้เนื้อการหมักปลาให้อร่อยไม่เค็ม ไม่เค็มนะคะไม่เค็มเน้นไม่เค็มนะคะที่เราหมักปลาเน้นไม่เค็ม แล้วหมักด้วยน้ำปลาค่ะคุณยาย แล้วหมักด้วยน้ำปลาค่ะ ไม่ต้องหมักเกลือนะคะคุณยายหมักด้วยน้ำปลา น้ำปลาที่พลดบ้านเราเนี่ยคุณยาย หมักด้วยน้ำปลานะคะ ไอ้สูตรนี้น่ะสูตรไปถามอ่ะ ไปเคยศึกษามาจาก เพื่อนบ้านที่เขา ที่เขาหมักปลาและสูตรถามว่า เขาทำขายน่ะ เขาทำขายสูตรถามว่า ทำยังไงหมักปลาไม่เค็ม ทำยังไงหมักปลาถึงไม่เค็มมันถึงทอดถึงอร่อยแท้น่ะ เขาบอกว่ามีสูตรเขาบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวบอกกันหน่อยล่ะเขาก็บอก เขาก็บอกสูตรสูมา บอกสูตรสูมานะคะ แม่มากินข้าวเที่ยงเลย ใส่เยอะก็เค็ม <laughs> ใช่ปลาจะสีสวยเวลาตากแมลงวันก็ไม่มาใกล้ด้วยนะคะ เวลาตากแมลงวันก็ไม่มาใกล้ด้วย เดี๋ยวเรามาแยกปลากันก่อนว่าปลาจะหมักตากกับปลาจะหมักตากกับปลา จะทำปลาส้ม การหมักปลาส้มนะหมักกี่ยังไงปลาถึงตัวแข็ง นี่แหละสำคัญมากนะคะบางคนทำปลาส้มนะปลาเละนะคะปลาเนื้อเน่าเละเลย เขาทำยังไงปลาส้มนะปลาซื้อตัวแข็งอ่ะ ไม่ทำเยอะนะคะปลาส้มเอากระปุกเล็กๆพอนอกนั้นก็เอาหมักไว้ทอดกิน โอเคนะคะอันนี้ อันนี้หมักไปทอดนะคะ ที่เลือกนี่หมักไปทอด ไปทอดกับตำถั่ว <laughs> ใช่เค็มมันก็กินไม่ได้ นี่เราไม่ทอดไปตำถั่วนะคะ เราจะแบ่งปลาเป็นสามส่วนนะคะ ปลาที่ทำวันนี้แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ตัวเล็กๆจะทำปลาส้ม ตัวใหญ่ๆเอาไว้ทอดกิน อุ้ยเยอะเลย ทอดอะไรจะหมดอ่ะ แล้วกล่องไม่ล้างกล่องได้ไหมเนี่ย เขาใส่น้ำปลาเขาใส่สารกันแมลงไม่ใช่คุณยายเขาไม่ใส่นะคะ คุณยายเขาไม่ใส่สารกันแมลงนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทำปลาส้มนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ หม้อนี้สูตรจะทำปลาส้มนะคะ อันนี้ล้างสะอาดเลยนะคะ อันนี้จะหมักหมักหมักทำปลาส้มนะคะ ขอบคุณเก้าสิบห้าล้านดวงใจนะคะ อันนี้หมักทำปลาส้มนะคะ หม้อนี้ทำปลาส้ม อันนี้จะหมักไว้ทอดไว้ทอดกินนะคะ อันนี้ทำปลาแดดเดียวทำปลาแดดเดียวนิดเดียวนะคะ ไม่ชอบทำเยอะ คุณถีคุณถีสวัสดีค่ะ โอ้ยุงกัด การทำปลาส้มนะคะ ใส่เกลือเยอะๆนะคะ หมักหมักปลาไว้คืนหนึ่งนะคะ นี่ ปลาส้มนี่ใส่เกลือเยอะๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะคะ คืนหนึ่งแล้วเราค่อยมาล้างออก มาล้างออกแล้วเราค่อยมาใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสดแล้วนะคลุกกับข้าว กับกับกับข้าวเหนียวสุกนะคะข้าวเหนียวสุกเนาะคุณยายเนาะ นี่ทำปลาส้มนะคะปลาส้มต้องหมักแบบนี้ค่ะคุณยาย ปลาส้มต้องหมักแบบนี้ปลาส้มต้องหมักเกลือเยอะๆนะคะ ถ้าใครทำปลาส้มแล้วปลาเหม็นนะคะ สู่บอกเลยนะคะว่าไม่เหม็นค่ะ แล้วใส่เกลือเยอะๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ หมักค้างคืนเลยค่ะ หมักค้างคืนเลยนะคะ หมักค้างคืนเลย เดี๋ยวตัดตัดไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะคะจะได้